เริ่มเลยแล้วกันถ้าหากว่าเราขี่รถลุยฝนมาหรือว่าลุยอะไรที่มันเละๆมาเราควรจะทำไงก่อนฮะ
อ่า โอเคอันนี้อันดับแรกเลยนะครับ คืออยากให้ทุกคนทำความเข้าใจก่อนว่า
อืม
รถเราเนี่ยในอุณหภูมิในห้องเครื่องยนต์เนี่ยเครื่องมอเตอร์ไซค์เราเนี่ยปกติแล้วมันไม่เกิน100องศาแน่นอน
อืม
ในอุณหภูมิปกตินะ
ครับ
ถ้ามันเกิน100องศาเมื่อไหร่เนี่ยมันจะ heat แล้วมันก็คือจะดับโดยอัตโนมัติ
ครับ
ฉะนั้นเวลาเราขี่รถเนี่ยยิ่งเราขี่รถลุยฝนเนี่ยอุณหภูมิปกติเราอยู่ที่ประมาณ 60-70 ไม่น่าเกิน
อืม
แล้วระหว่างเราขี่รถที่เป็นอากาศที่มีลุยฝนเนี่ยสภาพอากาศเองอะไรเองมันจะทำให้อุณหภูมิเนี่ยมันเย็น
ครับ
ฉะนั้นเวลาเราขี่ลุยฝนฝนมันก็ค่อยๆตกมันไม่ใช่อยู่ๆน้ำมาสาดเลย
อือฮึ
มันก็จะทำให้อุณหภูมิเราอะอยู่ในห้องเครื่องอะมันเบา
ครับ
มันไม่เกิน100มันก็อยู่ที่อุณหภูมิปกติแน่นอน
อือฮึ
ฉะนั้นเวลาเราจอดรถถึงบ้านปุ๊บ คือผมเคยทำคลิปไว้คลิปหนึ่งรถผมเองเนี่ยจอดรถปุ๊บ
ครับ
ผมเอาน้ำฉีดเลย
อืม
น้ำฉีดฟันก็ขึ้นปกติเพราะว่ามันโดนความร้อนนะ
ครับผม อือฮึ
แต่มันจะไม่มีการอาการแคร็กคือทำให้เครื่องยนต์หรืออะไรเกิดการสึกหรอแน่นอน
อ๋อ
เราฉีดละการล้างเนี่ยเบื้องต้นเนี่ย
ครับ
ก่อนที่เราจะไปล้างเนี่ยเราฉีดเพื่อล้างคราบทรายคราบสิ่งสกปรกต่างๆ ที่มันติดมา
อืม
อย่างคันเนี้ยไปลุยปูนมาปูนที่เป็นซีเมนต์ที่เขาเทปูนนะถ้าเขาดูคลิปเนี้ยก่อนเนี่ยเขาถึงบ้านเนี่ยเขาฉีดปุ๊บปูนมันจะไม่เกาะอย่างนี้
ครับ อืม เดี๋ยวผมจะถ่ายเจาะให้ดูนะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยขี่ลุยมาแล้วก็ปล่อยทิ้งเอาไว้เลยไม่ได้ล้าง
3 เดือน
นานๆแบบนี้นะฮะคราบปูนเอยคราบยางมะตอยเนี่ยฝังแล้วเวลาที่เราจะมาล้างจริงจังเนี่ยเอาออกยากมาก
ฝังละ ฝังละ ออกยากใช่ออกยากฉะนั้นควรจะถึงบ้านปุ๊บออกทริปปุ๊บก็ขี่ฉีดน้ำล้างเลยล้างได้เลยไม่ต้องห่วง
ครับ อืม ครับ
แต่กรณีที่เราขี่รถในอุณหภูมิปกติขี่ปกติขี่เข้ามาเนี่ยเราไม่ควรเอาน้ำฉีดเลยทันทีอันนั้นมันเกิดการแคกแน่เพราะว่า
อืม ครับผม
เรามาร้อนๆเรามาเจอน้ำแต่ฝนน่ะทำไมโดนได้เพราะฝนเนี่ยมันค่อยๆตกน้ำมันค่อยๆช้าค่อยๆมาโดนเครื่องยนต์อุณหภูมิมันก็ปรับมันเอง
อา อ๋อ ครับผม
ฉะนั้นเนี่ยอยากบอกให้คนที่เข้าใจผิดกับการที่ขี่รถลุยฝนแล้วไม่กล้าฉีดน้ำเนี่ยให้ปรับความเข้าใจใหม่หรือไม่ไปย้อนดูคลิปที่ผมลงไว้
อืม
ในกลุ่มร้านผมเนี่ยแหละในเพจร้านเนี่ย
ครับผม อะฮะ
ผมจอดรถปุ๊บเสื้อกันฝนยังไม่ถอดเลยผมฉีดน้ำล้างเลย ถ้ารถผมพังมันพังไปแล้ว
อ๋อ
นะก็ฝากไว้นะครับ
อืมนะครับ แต่ว่าในกรณีนะฮะถ้าหากว่าอยู่คอนโดเอยอะไรเอยเนี่ย
เออ
มันไม่มีพื้นที่ในการทำแบบเนี้ย
คืออย่างน้อยเบื้องต้นอ่ะควรเอาน้ำล้างสักรอบหนึ่งก่อนก่อนที่จะคลุมผ้าหรือก่อนที่จะจอดทิ้งยังไงยังไงก็ควรจะล้างเพราะว่าคราบทรายคราบอะไรต่ออะไรที่มันติดมาบางทีเราไม่รู้ว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่ทรายหรือน้ำสกปรก
ครับ อืม อะฮะ อืม
มันอาจจะเป็นยางมะตอยหรือเป็นปูนอย่างเคสนี้
อืมอืมอืม
แล้วโดยเฉพาะ Triumph แข้งบางรุ่นเนี่ยเป็นแข้งอลูมิเนียมเจอน้ำสกปรกเนี่ยแล้วมันฝังแน่นเป็นคราบเลย
ครับ เป็นคราบเลยแล้วพอเป็นคราบเนี่ยเอาออกยากนะยังไงถ้าหากว่า
เอาออกยากมากใช่ออกยากมาก
ไปลุยเละๆมาจริงๆเนี่ยแล้วถ้าหากว่ายังไม่ได้มาล้างอัดฉีดแบบดีๆเนี่ยนะครับก็พยายามหาเบื้องต้นเนี่ยหาจอดหาแล้วก็
อ่า ใช่ เบื้องต้น ใช่ ฉีดน้ำ
ฉีดทำความสะอาดก่อนยิ่งโดยเฉพาะไปลุยปูนมาลุยยางมะตอยลุยถนนยิ่งกรุงเทพช่วงนี้นี่ทำถนนเยอะนี่
ใช่รอบแรก เออ ใช่ใช่ทำหนุนเยอะ
ถ้าหากว่าไปออกทริปหรือว่าไปขี่เล่นๆกับเพื่อนมาถ้าลุยมาก็อ่ะล้างไปสักรอบหนึ่งก่อน
ล้างก่อนใช่ครับถูกต้อง
นี่แหละฮะที่เป็นคราบปูนพี่อุ๊ดชี้ให้ดูเลยแล้วกันฮะ
เนี่ยพวกคราบปูนต่างๆเนี่ยอันนี้คือปูนเลยนะเนี่ยที่เห็นเนี่ยคือปูนเลยเนี่ยแกะมาเนี่ยเป็นปูนแผ่นๆเลยเนี่ย ตอน
อันนี้คือเราล้างไปรอบหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่ออก
ได้ละ ใช่เดี๋ยวต้องเอาน้ำยาค่อยๆเก็บมันเนี่ยปูนทั้งนั้นเลยแล้วปูนกับยางมะตอยมันล้างยากกว่ากันคือยางมะตอยเนี่ย มันสามารถใช้ตัวทำละลายหรือ solvent เนี่ยละลายให้มันละลายได้แต่ปูนเนี่ยเวลามันฝังแน่นปุ๊บมันเกาะติดปุ๊บเนี่ย มันยากที่จะให้มันละลายเพราะซีเมนต์เนี่ยมันเกาะเนี่ย
เนี่ยตามโช้คเห็นไหมฮะเนี่ยฮะ
นะเต็มเลยเนี่ยเพราะทีเนี้ยตอนแรกเลยก่อนมาเนี่ยล้อเป็นแผ่นเลยแกะออกมาเป็นแผ่นเลย
จะติดตามขอบล้อเนาะ
เนี่ยยังเห็นอยู่เลยเนี่ยคือเคสเนี้ยเป็นเคสที่ไม่ใช่ล้างแบบปกติแล้วเดี๋ยวต้องมานั่งเก็บปูนให้เขาใหม่แล้วก็
อย่างตรงอย่างเงี้ยพี่คือเราล้างให้เขาแล้วเนี่ยแต่มันไม่ออกมันยังทิ้งคราบอยู่
ใช่ต้องเก็บ ใช่เดี๋ยวเราต้องใช้น้ำยาอีกตัวนึงเก็บคือน้ำยาตัวที่เราเก็บเหมือนตัวที่ทำเกี่ยวกับยางมะตอยแหละแต่เคสนี้จะยากกว่าเคสอื่นเพราะว่า คือเนื่องจากทิ้งไว้นานเนี่ยเป็นแผ่นเลยเนี่ยนะเป็นแผ่นเลย ทิ้งไว้นานมากถ้า ไม่เกินวันสองวันเนี่ยปูนพวกนี้มันสามารถเอาออกได้ง่ายแต่ตอนนี้มันทิ้งไว้นานแล้ว มันก็ต้องดูว่าเอาออกได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวต้องรอดูตอนล้างเสร็จ
แล้วการดูแลโซ่ล่ะครับมีเทคนิคยังไงบ้างฮะ
คือโซ่เนี่ยจริงๆแล้วอายุการใช้งานตามคู่มือเลยนะประมาณ600
อือฮึ
กิโล
ครับ
600ถึง700 กิโลเราควรหยอดและบำรุงรักษามันแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยจริงๆมันนานไปอย่างเก่งก็สัก200
อืม ครับ
กิโลก็พอแล้ว
ครับ
คือถ้าวันนี้พี่ไม่ได้เอารถมาถ้ารถพี่เนี่ยจะให้ดูรถพี่6
อือฮึ
ปีแล้วนะ
ครับ
แต่โซ่กับสเตอร์พี่ไม่เคยเปลี่ยนเลย พี่ใช้รถมา 6 ปีโดยที่โซ่กับสเตอร์พี่ยังไม่มีการสึกหรอเลย
อืม ระยะทางก็วิ่งปกตินี่แหละ
ถูกพี่ออกทริปเหนือทริปใต้แต่เพียงแต่ว่าการดูแลเนี่ยพี่ใช้น้ำมันที่ถูกต้องในการบำรุงแล้วใช้น้ำยาที่ล้างแบบถูกต้อง
ครับ ครับ อืม
ฉะนั้นแล้วการบำรุงแบบถึงการดูแลแบบถึงฉะนั้นมันเลยทำให้โซ่กับสเตอร์เราเนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน
ครับ อืม
ปกติเนี่ย2 ปีก็น่าจะไปแล้ว
ครับ
นี่6 ปี
ยังอยู่เลย
ยังอยู่เลยยังแล้วสเตอร์พี่คือสเตอร์อลูมิเนียมด้วยนะสเตอร์ของล้อขี้เนโอติดล้อมาจริงๆสเตอร์อลูมิเนียมเนี่ย
<laughs> อืม ครับผม ไปไวกว่าเหล็กแน่
ไปไวกว่าใช่เหมือนรุ่นน้องคนหนึ่งขี่ไปชัยนาทด้วยกัน
อืม ครับ
กลมเป็นเหรียญบาทเลยเพราะมันไม่หยอดโซ่สเตอร์
<laughs> แล้วก็หลายบาทด้วยนะสเตอร์
ใช่ใช่ 4-5 พัน
นะถ้าหากว่าไม่ดูแลแล้วมันอยู่ที่การขับขี่ด้วยบางคนนี่
ใช่ ถูก กระชากฮุก
ยกล้อกระชากออกตัวนะครับสเตอร์นี่ก็ไปไวโซ่ก็ไปด้วยอ่ะ
ใช่ ใช่ ใช่
แล้ววิธีการดูแลโซ่ต้องทำไงบ้างพี่
คือวิธีการดูแลโซ่เนี่ยมันควรจะใช้น้ำยาที่เป็นน้ำยาสำหรับล้างโซ่โดยเฉพาะน้ำยาพวกนี้มันจะล้างพวกคราบน้ำมันคราบจาระบีต่างๆที่ติดมากับโซ่
ครับ อืม
โซ่เราเนี่ยสังเกตนะครับมันจะเป็นเดี๋ยวให้ค่อยไปเจาะ detail กันโซ่เราเนี่ยมันจะเป็น
โอเคได้
O-ring กับ X-ring
ครับ
O-ring มันคือกระเป๋อที่มันสำหรับมีน้ำมันไว้หล่อลื่น
อ่า
แต่ตอนนี้บางคนไม่เคยดูแลเลยอะไรเลยปุ๊บเนี่ยมันก็จะค่อยๆแห้ง
ครับผม
แล้วบางคนไปเอาน้ำยาที่ผิดประเภทมาล้างหรือเอาน้ำยา
อืม
ที่สาหัสสุดเนี่ยเคยเจอไปเอาน้ำมันเครื่องเก่ามาหยอด
ครับ โอ้โห
คือน้ำมันเครื่องเนี่ยมันอยู่ในเครื่องยนต์ที่บอกตั้งแต่แรกมันมีอุณหภูมิประมาณ 80-90 องศา
ครับ อืม
ฉะนั้นมันจะทำให้มีประสิทธิภาพได้คือมันจะร้อนร้อนแล้วมันจะหนืด
อือฮึ ครับ
อันนี้เวลามาหยอดโซ่มันไม่มีความร้อน
อ่า
มันไม่มีความร้อนไปหยอดปุ๊บมันก็กระเด็น ทุกอนู
มันใช้ผิดประเภทนะเพื่อนๆนะครับบางทีไปคิดว่าน้ำมันเครื่องเอ่ยน้ำมันพวกโซเน็กเอ่ย
ถูกประเภท ไม่ W40 นี่ก็ไม่แนะนำเลย
W40 อะไรอย่างเงี้ย นะครับอันนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีความหนืดใช่มันแค่หล่อลื่นเฉยๆอ่าฮะ
มันแค่หล่อลื่นมันหล่อลื่นมันหล่อลื่นบานพับบานประตู แต่ในนี้โซ่เราเนี่ยมันมีแรงกระชากมันมีแรงเหวี่ยงมีรอบในการขับขี่
ครับ อืม
มันไม่เกาะหรอกครับมันกระเด็นหมด
อืม โอเคอ่ะเดี๋ยว
มัน ควรจะใช้น้ำมันที่เฉพาะทาง
ให้เจาะกันดูว่าเป็นยังไงโอเคฮะมาดูตรงโซ่กันเลยแล้วกันพี่อุ๊ดอ่ะบอกเทคนิคเลยฮะ
อันนี้โซ่เนี่ยคือ กะล้างและล้างจากตอนแรกเลยมันจะเป็นคราบน้ำมันคราบอะไรเต็มไปหมดเลยอันนี้คือใช้น้ำยาที่เป็นน้ำยาของผมเองเนี่ยล้าง
ครับ
น้ำยาพวกนี้มันจะมีส่วนผสมของ solvent ในการขจัดคราบจระบีคราบไขมันทั้งหมดแต่เทคนิคง่ายๆในการล้างเนี่ยบางคนเข้าใจผิดว่าล้างเสร็จแล้วไปหยอดได้เลยจริงๆไม่ใช่
อืม
มันควรจะทำให้แห้งก่อนแห้งโดยการเป่าลมเลยเนี่ยสังเกตมันจะแห้งเลยไหม
ครับ
ถ้ามันไม่แห้งแล้วเราหยอดไปมันก็จะเป็นเหมือนน้ำปนกับน้ำมันประสิทธิภาพมันก็จะไม่เต็มที่
อืม ครับ
แล้วเวลาการหยอดโซ่เราต้องหยอดทั้งหมด3จุดคืออันนี้1จุดนี้1จุดและข้างในอีก1 จุด
อ๋อ
จุดแรกเนี่ยที่เราหยอดเนี่ยเราฉีดอันนี้คือน้ำยาสำหรับบำรุงรักษาโซ่โดยเฉพาะเป็นของผมเอง
ครับผม ครับ
แล้วก็จะเห็นว่าเดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันดีเนี่ยนะมันใสเห็นไหม มันใสมันจะหมอมหลับพวกสเตอร์โซ่แต่งอะไรแต่งต่างๆแล้วดูเทคนิคของมันมันจะเป็นใยไหม เวลามันแห้งปุ๊บมันจะเป็นใยไหมมันเลยไม่กระเด็นเนี่ยมันจะเป็นใยไหมแล้วเห็นนะ
อ๋อ โอเค
เนี่ยเป็นใยไหมนะเลยเวลาเราหยอดนะเราหยอดแค่นี้พอเราฉีดแค่แล้วหมุนล้อให้ทั่วเวลาหมุนเนี่ยควรหมุนล้อเข้าหาตัว เพื่อมันแล้วเราไม่ควรจะไปสตาร์ทเครื่องในขณะหยอดโซ่มันอาจจะเกิดอันตรายได้เราควรจะดับเครื่องแล้วตั้ง stand ลักษณะนี้
อันนี้เราฉีดด้านข้างก่อน
ฉีดด้านหน้าก่อนเพื่อป้องกันสนิมการที่เราฉีดเนี้ยเราป้องกันสนิมไม่ให้เกิดสนิมกลับมานะครับแล้วข้อดีเนี่ยคือมันจะเป็นใยไหมเห็นไหม
ครับผม อื ม ครับ
เนี่ยมันจะเป็นใยไหมฉะนั้นเนี่ยเรื่องการกระเด็นอ่ะมันไม่มีการกระเด็น 100% มันจะไม่เหมือนพวกจาระบีขาวเวลาหยอดไปปุ๊บมันจะเป็นสีขาวๆ
อ่าฮะ ครับ
บางคนยังคิดว่าเฮ้ยพี่ไม่หยอดโซ่ให้ผมเลยอันนี้หยอดแล้วอันนี้คืออีกหนึ่งอันเราหยอดเข้าไปในเนี้ยเพื่อให้ไปอยู่ในกระเป๋าพวก O-ring X-ring มันไปเติมน้ำมันให้มัน
นี่
แล้วก็ข้อต่อข้อเหวี่ยงต่างๆมันจะไม่ตาย
ฉีดไปได้เลย
ใช่แล้วก็ฉีดเพื่อไม่ให้มันตาย
ค่อยๆหมุนล้อไปเรื่อย
ใช่แล้วก็หมุนจนทั่วแหละฉีดแบบไม่ต้องเยอะไม่ต้องฉีดเยอะเพราะว่าเราฉีดแค่นิดหน่อยก็พอทำบ่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่กับเราเป็นปีแล้วอีกอันหนึ่งคือด้านใน
อ๋อ
ด้านในเราก็ต้องฉีดด้วย ต่อให้มันไม่เห็นนะเราก็ต้องฉีด อันนี้คือเทคนิคง่ายๆในการดูแล
3 ด้านนะเพื่อนๆนะครับ
3 ด้านใช่
มีด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ตรงกลางนะครับ
ใช่เนี่ยแค่นี้ก็จบแล้ว นี่ก็คือมันดูแลแล้ว
นี่ แล้วต้องทิ้งไว้นานไหมพี่หรือว่าสามารถขี่ได้เลยฮะ
ก็ ขี่ได้เลยแล้วก็อีกประมาณสัก100 โล200 โลก็มาหยอดมาล้างอีกทีหนึ่งเราไม่ต้องรอถึง700
อ๋อ
โลแต่บางคนก็อาจจะแบบอาทิตย์หนึ่งล้างที
ครับผม ถ้าขยันนี่ทำบ่อยๆก็ได้ไม่เป็นไรมันก็ยิ่งยืดอายุการใช้งาน
ก็แล้วแต่ใช่ไม่มีอะไรเสียหายใช่ใช่ ใช่มันการบำรุงรักษาโซ่ทำบ่อยไม่มีอะไรเสียหายเหมือนเราอาบน้ำอ่ะก็อาบบ่อยแล้วก็สะอาด
ครับผม อ๋อ
ก็แค่นี้เองหลักง่ายๆอย่าปล่อยไว้นานแล้วอย่าปล่อยให้เรื่องของการทำให้โซ่เราเกิดสนิมและข้อตายการสังเกตข้อตายเนี่ยเวลาเราหมุนถอยหลังเนี่ยมันจะดังก๊อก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 เพราะว่าเวลารถมันขับเดินหน้าใช่ไหม
อื ม ครับ
ฟันเฟืองกับพวกนี้มันจะขบกันพอดีแต่ถ้ามันสึกหรออะไรปุ๊บเนี่ยเวลาเราหมุนถอยหลังเนี่ยฟันเฟืองมันจะไม่ขบพอดี
อืม อ๋อ
มันก็จะกินโซ่เฟืองกับสเตอร์อันนี้ถือว่าโซ่กับสเตอร์ยังดีอยู่
ครับผม
หมุนถอยหลังไม่มีเสียง
อืม
นี่คือหลักง่ายๆคือสรุปง่ายๆนะครับคือเราขี่รถลุยฝนมาแล้วเนี่ยหลังจากลุยฝนเนี่ยเราสามารถฉีดน้ำล้างได้เลยโดยที่ไม่ต้องกังวลหรือกลัวว่ารถเราจะเกิดการแคกหรือการมีปัญหาคือยิ่งเราฉีดล้างเนี่ยยิ่งดีทำให้รถเราเป็นการทำความสะอาดเบื้องต้นก่อนที่เราจะไปเข้าร้านนะครับส่วนโซ่เนี่ยเราก็คิดซะว่าเราอาบน้ำบ่อยเราก็สะอาดโซ่ก็เหมือนกันถ้าเราดูแลมันบ่อยดูแลมัน
สรุปหน่อยฮะ ครับ อืม ครับ อืม อืม
ถี่หน่อยแล้วดูแลดีๆด้วยผลิตภัณฑ์ที่ดี
ครับ อืม
เราใช้น้ำยาเคลือบโซ่ที่เป็นน้ำยาเคลือบโซ่จริงๆเราใช้น้ำยาล้างโซ่ที่เป็นน้ำยาล้างโซ่โดยเฉพาะ
ครับ อืม
มันจะทำให้โซ่เราหรือสเตอร์เราเนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยาวนานเหมือนรถผมอะ6 ปี6 ปีก็ยังใช้อยู่เลย
อืม ครับ บางคันดูแลดีๆเนี่ยรถอายุเป็น10ปีก็ยังใหม่อยู่เลยเนาะ
ขายรถไปแล้วยังอยู่เลยใช่
นะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับครับผมขอบคุณพี่อุ๊ดครับขอบคุณครับอย่าลืมฮะนึกถึงมอเตอร์ไซค์นึกถึงแอมครับ
แค่นี้เนาะ ครับสวัสดีครับ ครับ